สวัสดีครับ ลุงวีจาก VTOY Studio ครับ คลิปนี้ลุงวีจะมารีวิว Dungeons and Dragons Onslaught กันนะครับผม กล่องนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้จะเป็นบอร์ดเกมของ wizkids นะครับ ดูกัน สำหรับบอร์ดเกมตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว Starter นะครับ ก็จะเล่นได้ สอง คนนะครับ ก็ใช้เวลา เก้าสิบ นาทีครับผม เกมนี้จะเป็นแนวลักษณะว่าสู้กันเองนะครับ แล้วก็จะมี monster มาเหมือนกับว่าให้เราเก็บคะแนนด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นซองไว้สุ่มโทเค็นนะครับ โฆษณา หนังสือกฎนะครับ rulebook ก็จะมี miniature ให้ตามนี้เลยนะครับ ก็ให้มาสองฝ่ายนะครับ ก็เป็น Harper นะครับ แล้วก็เซนทรัมนะครับ วิธีการเล่นก็จะมีเล่นตามสถานการณ์หรือ scenario นะครับผม ก็จะมีให้เลือกตัวละครว่าจะใช้ สี่ ตัว ห้า ตัวนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะมี monster นะครับ Scenario Guide นะครับ นี้จะเป็นอ่าโอเคก็จะเป็นวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นอันนี้ Scenario Guide ก็คือสถานการณ์ต่างๆที่เราเอามาเล่นแข่งกันนะครับ มีทายแล้วก็แมปแมปจะมีสองด้านนะครับ Dial Card นะครับ นี่นี่เป็นของ Monster อย่าง Black Dragon นะครับ นี่หมุนได้ด้วยส่วนอันนี้จะเป็นการนับรอบนะครับ แล้วก็นับสกอร์ Victory Point อันนี้จะเป็น character นะครับผม ก็จะมีหลากหลายอาชีพนะครับ ก็ดูจากตำแหน่งตรงนี้นะครับ เป็นโอเค Cleric นะครับ Paladin ตัวละครเราสามารถเอา proxy มาเล่นได้ด้วยนะครับ ก็ในเว็บจะมีการประกาศอยู่ว่าตัวละครไหนจะใช้แทนกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเลเวล พอถึงพอถึงสัญลักษณ์นี้ปุ๊บ แปลว่า level up นะครับ อันนี้การใช้เวทนะครับ อันนี้ก็คือถ้าใช้แล้วนะครับ ก็ต้องหมุนไปห้า แล้วก็จะมีการค่อยๆเขาแล้วพอถึงศูนย์ก็สามารถใช้ได้ใหม่นะครับอันนี้จะเป็นของ monster นะครับ การ์ด item นะครับ แล้วก็ Initiative นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ว่า เอาไว้กำหนดว่าใครได้เล่นก่อนเล่นหลังนะครับ มาดู miniature กัน โอเค ลูกเต๋านะครับ faction ฝ่ายละสองลูกนะครับ โคบอลมีเซนทรัมนะครับ ก็กล่องนี้ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ เพราะว่ามาได้ miniature เยอะมาก และแบบลงสีสำเร็จด้วย ก็มาดีครับ อันนี้ stand นะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่ม Harper นะครับ สุดท้ายอ่า Young Black Dragon นะครับ โอเค เทียบกับ ตัว Young Blue Dragon เล็กๆสักครู่ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แค่อันนี้ให้เทียบขนาด แล้วก็ถ้าเทียบกับแก้วเมเจอร์จะเป็นอ่า Essence Black Dragon นะครับ หัวเหมือนกันเด๊ะ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ